สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเราจะไปเล่น Free Fire กันนะคะตอนนี้ เราก็ ลืมบอกช่อง สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็อยู่กับช่อง ไม่ต้องบอกค่ะก็ นี้นะคะแล้วก็จะวันนี้มาเล่น Free Fire กันนะคะตอนนี้นะเราก็เข้าเกมกันเลย ลูก Free Fire ใครเล่นเป็น Free Fire แม็ก Free Fire ปกติก็คอมเมนต์มาบอก ใต้ล่างคลิปด้วยนะคะจะได้ รู้ๆเนาะ จะได้แบบ จะได้รู้เนาะ มันได้ยินอยู่ใช่ไหมทุกคน เราจะมา อะไรกัน ไม่เอาเลย ทุกคนไปแล้ว ตอนนี้จะมาแต่งตัวใหม่ใช่ไหม แต่ว่าหน้าตาเราน่ากลัวจริงแต่งตัวแบบนี้ก็แล้วกันนะ ใส่แว่น น่าไม่ค่อยน่ากลัวมาก ไปเลย จะมาเล่นกัน จ้ะ ตอนนี้ก็เข้าเกมแล้วนะคะ แล้วก็ต้องเข้าเกมแล้วแบบ บื้นๆก่อนเพราะว่าตอนนั้น แบบแรงจะตกตอนนั้นแรงตกเลยเป็นแบบนี้ แรงตก เลยเลยก็ โอเค อะไรไม่ได้สักที่เลยทุกคน รู้แต่ว่าแบบ เสียงมันจะดังนิดนึงนะเสียงที่มันจะแหบแห้ง อะไร ทุกคนเรื่องน้ำ มือลั่นมือลั่น ก็เสียงก่อนเสียงมันดัง ตอนนี้ต้องลงไปชั้นล่างแล้วใช่ไหม แล้วคน เลย ตายไหมเนี่ยเราทำ กินยาก่อน โอเคเรามาต่อ ไม่ก่อนทุกคนยังไม่ยาไม่อยู่ เออเพื่อนไม่อยู่เลยเนาะ มันเจอเว้ยทุกคน ไม่แย่ไปแล้ว อุ้ยวงมาแล้วต้องโดดแล้วไปสิ ใครยิงอ่ะโอเค กระสุนหมดเห็นไหม กระสุนหมดจริงอ่ะ เพื่อนคงตายแล้วอ่ะกระสุนหมดจริงๆ เอาปืนนี้ก็แล้วกันนะ ชุดนี้สวยจริงอ่ะมีชุดไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ เพชร ควรคงได้มองเพชรนะเพชรศูนย์เพชรตอนได้5 เพชรค่ะ ที่ห้ามไปส่งของ ไปแลกของแบบนี้ค่ะ แลกของที่ไม่ค่อยแพงมากแค่หาดูก่อน สิ่งที่เราไป ซื้อส่งของที่มันไม่แพงมาก5เพชรโอ้ ไม่ก็น้อง เสียเพชรมากเลยเสียเพชรเยอะเลย ก็จะมาเลง ตอนนี้ต้องเล่นแล้วทุกคน มันอยู่ตรงหน้าเราแล้ว มันอยู่ตรงหน้าเราแล้ว แต่ก็ต้องย่อนะ หาที่นี่จะ ลงไปกัน ไปเลื่อนรถช่างมันไป เออนิดเดียวไม่ได้ว่าอะไร ไม่ธรรมดาด้วย ไปต่อค่ะทุกคน
Triple kill.
ขอบคุณเพื่อน ไม่ต้องยิงหรอกคนช่างมันไปให้เพื่อนยิงไป เพราะว่าหาคนยังไม่เจอเดี๋ยว จะไปยิงได้ไงล่ะหาคนไม่เจอ โอ้ มีปืนแล้ว แต่คราวนี้จะระเบิดทุกอย่าง แต่ไม่มีไอ้วอยช่างมันไป เปิดวง เปิดไปวงเปิด ไป ขึ้นไป ไป ไปต่อ ไป เดี๋ยว โอ้ยเป็นไง โอ้ยเกิดอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคน เพื่อนก่อนทุกคน
First blood.
เราไปอีกไอวอลกัน ไม่ไปอีกไอวอล
Double kill.
เลื่อนรถทำยากัน